ไหนจะโควิดไหนจะ PM 2.5 ปัญหาเยอะแยะวันนี้เราจะมาหาตัวช่วยกันว่าจะกินอะไรที่จะป้องกันโควิดกับ PM 2.5 กันไปตามมา สวัสดีค่ะพี่แบงค์สวัสดีอีกทีนะคะวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องอาหารต้าน
สวัสดีค่ะ
PM 2.5 นะคะมันกลับมาอีกแล้วนะคะฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเรียกว่าฝุ่นจิ๋วหรือว่าฝุ่นพิษนะคะมันคืออะไรนะคะ PM 2.5 คือย่อมาจาก Particulate Matter 2.5 เนี่ยเป็นขนาดนะคะก็คือ 2.5 ไมครอนพิษภัยของมันก็คือว่าไอ้ฝุ่นจิ๋วเนี่ยมันประกอบด้วยพวกโลหะหนักทั้งหลายพอมันรวมกันเป็นฝุ่นจิ๋วเนี่ยขนาดเล็กมากในระดับที่พอเราหายใจเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยนะคะแล้วในการวิจัยนะคะในปีหลังๆที่ผ่านมาเราพบว่าไอ้ฝุ่นจิ๋วเนี่ยมันสร้างปัญหากับสุขภาพมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเรื่องของมะเร็งนะคะโดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งปอดนะคะและโรคปอดต่างๆนะคะแต่ไม่ใช่แค่มะเร็งปอดแต่ว่ามะเร็งหลากหลายชนิดเนื่องจากไอ้ฝุ่นจิ๋วเนี่ยมันมีโลหะหนักเยอะแยะเลยทำให้เราเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเพราะว่าพวกโลหะหนักพวกนี้ถือว่าเป็น carcinogen หรือว่าเป็นสารก่อมะเร็งแบบหนึ่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ทำให้เป็นโรคหัวใจเป็นโรคหลอดเลือดต่างๆนานาวันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะต้องป้องกันตัวโดยที่พยายามแบบไม่ออกไปข้างนอกในช่วงที่มีฝุ่นจิ๋วเยอะหรือออกไปเนี่ยเราใส่แมสป้องกันตัวเองนะคะแล้วเราดูว่าเรามีอาหารอะไรเนี่ยที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้กำจัดเจ้าฝุ่นจิ๋วออกจากร่างกายหรือทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงขึ้นนะคะในวันนี้พี่แบงค์แนะนำนิดนึงว่าเราจะทำอะไรได้บ้างไหมนอกจากที่แบบไหนเราก็แบบใส่แมสก็แล้วไม่ออกไปข้างนอกก็แล้วเนี่ยเราจะกินอะไรที่จะแบบทำให้เจ้าฝุ่นจิ๋วเนี่ยมันไม่ทำร้ายร่างกายเราได้บ้างพี่
ก็หลักๆอย่างที่น้องซังพูดไปครับเพราะฉะนั้นหลักอาหารมันก็จะเป็น2หลักเหมือนกัน หลักแรกคืออาหารกลุ่มที่ดีท็อกก็คือกำจัดสารพิษเพราะเมื่อกี้บอกแล้วมีโลหะหนักเข้ามาในร่างกาย
ดีท็อก ค่ะ ค่ะ
กับอาหารกลุ่มที่2ฮะจะเป็นอาหารกลุ่มที่เป็นเรื่องของ anti-inflame ก็คือลดการอักเสบเพราะมันเข้ามามันกระตุ้นการอักเสบมันเลยทำให้เกิดโรคขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มอาหารหลักๆ2อย่างนะครับเรามาเริ่มที่ดีท็อกก่อน ผักแห่งราชินีแห่งการดีท็อกก็คือบรอกโคลีนั่นเอง
ไม่ใช่ว่าเอาบรอกโคลีไปยัดอะไรไม่ใช่นะ
<laughs>
<laughs> ดีท็อกหมายถึงคำว่าเอาพิษออกจากร่างนะคะเพราะว่าบางคนดีท็อกเขาคิดว่าแบบเป็นการส่วนก้นเท่านั้น
ไปยัดก้น วายตายบรอกโคลียัดก้น
นะคะ บรอกโคลีเป็นราชินีแห่งการ detoxify ก็คือการกำจัดพิษก็คือกินมันเข้าไป
ใช่ครับ ใช่กินมันเข้าไปถือว่าเวลากินบรอกโคลีครับบรอกโคลีเนี่ยสารออกฤทธิ์มันต้องมีการหั่นก่อนเพราะถ้าเกิดไม่หั่นมันจะแบบสารออกฤทธิ์ไม่ออกบางคนเอามาทั้งหัว
นะคะกินเข้าไป ต้องหั่น กินเลยงำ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 ไม่ได้ต้องหั่น
แล้วก็กินเลยไม่ได้หรือว่า จะเตรียมแบบทำน้ำแยกกากก็ควรจะต้องหั่นมันนิดนึงก่อนแล้วค่อยเข้าเครื่อง บีบออกมันถึงจะออกมา
เห็นไหมคะว่าเวลากินไม่ใช่ว่ากินแต่งำงำงำแต่ว่าเราต้องดูว่าวิธีการกินยังไงที่ทำให้สารออกฤทธิ์มันดีที่สุด
ใช่ ใช่
นะคะ
แล้วก็นอกจากบรอกโคลีแล้วมันจะมีพืชอีกอันหนึ่งก็คือเราเรียกว่ากะหล่ำดาว
กระหล่ำดาวนะคะ
บางคนจะเข้าใจว่ามันเหมือนแขนงมันเหมือนกะหล่ำปีลูกเล็กอะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกะหล่ำดาวเขาเรียกว่ากะหล่ำดาวซึ่งอันนี้ก็มีสารออกฤทธิ์ซัลโฟราเฟนที่จะ
อืม อืม
detoxify หรือว่าล้างพิษให้กับเรานะครับ
อืม
คือคนจีนเขาเคยมีปัญหามาก่อนไงเขาเคยได้รับฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก่อน เขาก็เลยทำงานวิจัยว่าลองเอาอีบรอกโคลีเนี่ยมาทำบรอกโคลีปั่นแล้วก็ให้กินดูซิ แล้วก็ไปวัดว่าขับสารก่อมะเร็งเนี่ยออกมากับปัสสาวะหรือเปล่า ปรากฏว่ามันขับออกมาได้เยอะขึ้นกว่าเดิม ก็เขาก็เลยแนะนำเรื่องบรอกโคลีก็เลยโด่งดังขึ้นมาจากสาเหตุนั้นนะครับเป็นต้นมา
แต่ว่าตัวบรอกโคลีนี่นิดนึงนะคะว่าวันนั้นที่เราเคยคุยกันว่าถ้าเกิดคนที่รับเคมีบำบัดอยู่ อันนี้อาจจะต้องกินเว้นช่วงนิดนึงนะคะ
ใช่
เว้นช่วงนิดนึงอาจจะประมาณสัปดาห์ที่2นะคะ ถึงจะกินกลุ่มบรอกโคลีได้ อย่างที่บอกบางคนเห็นคลิปไปแล้วแล้วบอกว่าอ้าวใครบอกว่าบรอกโคลีดี คนนึงบอกไม่ดีอ้าวคลิปที่แล้วบอกไม่ดีครั้งนี้มันไม่มีอันไหนดีไม่ดีแต่มันต้องดูว่าใช้เวลาแล้วก็วิธีการเราเหมาะช่วงไหนนะคะ
ไม่มีอะไรดีที่สุดตลอด เราเหมาะช่วงไหน
อันเนี้ยบรอกโคลีเหมาะกับการ detoxify หมายถึงการขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเรารับยาเคมีบำบัดอยู่เนี่ยมันทำให้เหมือนร่างกายเราอ่ะก็คล้ายๆสารพิษแบบนึงแต่เป็นสารพิษที่ทำร้ายมะเร็งเราใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราให้เคมีบำบัดเขาออกฤทธิ์เต็มที่ก่อน แล้วเราก็กินตัวบรอกโคลีอันนี้ได้นะคะโอเค
แล้วก็ต้องล้างดีๆด้วยนะยาฆ่าแมลงมันเยอะนะบรอกโคลี
อย่าฆ่าแมลงเยอะนะคะ ดังนั้นล้างให้ดีนะคะ โอเคอะอะไรต่อคะ
ถัดมากลุ่มอันนี้เคมีบำบัดกินไม่ได้เหมือนกัน
เกลฟุตนะคะ อันนี้เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดก็คือบางคนบอก อ้าวแต่ตกลงว่าดีหรือไม่ดี อย่างที่บอกอีกที มันไม่มีอะไรดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ เกลฟุต อันนี้ดี
ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้กินยาใดๆอยู่รวมถึงยาปฏิชีวนะก็กินกับแกฟรุตไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จริงๆแกฟรุตมันมีพวกนาริจินินอยู่ในตัวมันเองนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยครับมันมีตัวที่มีฤทธิ์ในการดีท็อกซ์ให้กับร่างกายเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นกินเขามันดีครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามียาอื่นเราไม่ควรกินเขาร่วมกับยา
กินพวกน้ำก็ได้ใช่ไหมคะพี่ก็คือตอนนี้มีน้ำเกรปฟรุตขายอยู่
ใช่ครับ
อันนี้กินได้
สามารถกินได้
นะคะแต่ว่าถ้าใครรับยาโดยเฉพาะยาพุ่งเป้านะคะ พวกยาพุ่งเป้าของปอดเนี่ยสำคัญเลยนะคะ ไม่ควรทาน เพราะว่ามันทำให้ยามันเรียกว่ามีผลข้างเคียงเยอะขึ้นนะคะอ่ะต่อ
แล้วก็ขมิ้นชันที่พูดไปนะครับ
ขมิ้นชันนะคะที่พูดไปนะคะ คือถ้าใครสนใจอยากดูว่าอาหารใดเนี่ยค่ะต้านเรื่องของโควิดเนี่ยกลับไปดูได้นะคะ เราพูดถึงขมิ้นชันอย่างละเอียดนะคะ อย่าลืมตามไปดูคลิปขมิ้นชันหรือว่าดูเรื่องของอาหารต้านโควิดนะคะ โอเค
ครับ แล้วก็พอเราจบกลุ่มที่ไปฤทธิ์ในเรื่องของการกำจัดพิษละ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็จะเป็นกลุ่มของอาหารที่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ
ต้านการอักเสบ
เพราะฉะนั้นขมิ้นที่อยู่ในกลุ่มเมื่อกี้นี้สามารถเอามาใช้ในกลุ่มนี้ได้อีกมีฤทธิ์2 ทางต้านการอักเสบด้วย
ผมต้านการอักเสบด้วย โอ้
ก็แต่อย่างที่บอกไปเวลากินขมิ้นก็ต้องกินกับพวกของที่เป็นน้ำมันที่มันจะดูดซึมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็กลุ่มที่ต้านการอักเสบมันก็คือพวกผักมีสี
ค่ะ ค่ะ ผักมีสีนะ
เนี่ยหลายๆสีเงี้ยครับสีส้มสีเขียวสีแดงสีอะไรเงี้ยครับรวมกันหลายๆสีได้หมดเลยทุกอันเลย
โอ้ได้หมดเลยใช่ไหมพี่นะคะ สีอะไรก็ได้เนาะโอเค
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรากินผักให้มันมากขึ้นเพียงแต่ก่อนจะที่จะกินผักสมัยก่อนเราอาจจะมุ่งไปผักใบเขียวตอนนี้เราก็ต้องมุ่งไปผักหลากสี
ผักหลากสีค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่องเทศสำคัญนะครับก็คือใบโอริกาโน
ใบออริกาโนนะคะ
ใช่ครับสารในออริกาโนครับใบออริกาโนเองเนี่ยครับมีฤทธิ์ต่อการลดการอักเสบโดยเฉพาะการอักเสบในบริเวณปอดก็ช่วยออริกาโนช่วยได้ค่อนข้างดีครับ
โอ้ คือเราจะเห็นออริกาโนในพวกพิซซ่านะ
เออสั่งพิซซ่าบางทีไม่ฉีกใส่นะบางคนไม่รู้
ไม่ฉีกใส่นะแต่ว่าเราจะไม่ใช่กินพิซซ่าเพื่อจะเอาโอริกาโนนะคะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เนี่ยคืออย่าอ้างว่านี่เดี๋ยวคนผู้ฟังเราค่ะอ๋อให้กินพิซซ่าจะได้กินโอริกาโนไม่ได้้นะโอริกาโนกินกับผักกับอย่างอื่นก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโอริกาโนมากับพิซซ่าต้องกินพิซซ่าเท่านั้นอันนี้ไม่ใช่นะคะก็ต้องอย่างที่บอกนะคะว่าอาหารหวานอาหารมันหรืออาหารที่ทำให้เกิดความอ้วนเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยอาหารกลุ่มเหล่านี้เราก็ต้องลดนิดนึงนะคะแต่โอริกาโนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ไม่ได แล้วก็มีผักอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือผักแพรว
ผักแพรว
เออถ้าใครเคยกินแหนมเนืองจะรู้จักไอ้เป็นใบแบบเล็กๆเรียวๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ น้องรู้จักน้องชอบกินนะคะมันจะแบบมีกลิ่นนิดนึงมีกลิ่น
เออ มีกลิ่นของมันใช่ ซึ่งผักแพรวเป็นผักที่ต้องกินสดเอาไปผ่านความร้อนแล้วสารมันหายแล้วเขาก็มีเคยทำงานวิจัยเรื่องผักแพรวเนี่ยให้คนที่แบบสูบบุหรี่ได้พิษจากนิโคตินเข้าไปแล้วก็กินผักแพรวแล้วไปวัด
อืม อืม อืม
DNA damage หรือการทำลายของ DNA ปรากฏว่ามันลดลงในกลุ่มคนที่กินผักแพรวเพราะฉะนั้นไอ้ควัน
อืม
PM 2.5 ก็ถือเป็นควันอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผักแพรวก็มีประสิทธิภาพหนึ่งที่ช่วยได้
อืม โอ้โหแบบสมุนไพรบ้านเราเนี่ยดีนะพี่เนาะก็คือเราอ่ะเลือกใช้ให้ถูกสำคัญอย่าลืมล้างนะล้างให้สะอาดนะคะก็ล้างเอาตัวพวกยาฆ่าแมลงหรือว่าสารตกค้างออกไปเนี่ยจะได้รับแบบประโยชน์จากเขาเต็มๆเลยนะคะโอเค
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอีกดีพี่วันนี้ให้เรากิน
แล้วก็พวกเครื่องเทศไทยๆอะครับ
ค่ะ
พวกแบบอย่างเครื่องทำต้มยำพวกขิงข่าตะไคร้พวกเนี้ยมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบให้เราทั้งหมดเลยครับ
อืม อืมโอ้โห
หันกลับมากินของไทยแบบไทยๆ
หันกลับมาของไทยแบบไทย
มันช่วยในการต้านได้ดีเพราะว่าอาหารที่เป็นของทอดตามแบบฝรั่งหรืออาหารที่เป็นน้ำตาลสูงพวกนี้ยิ่งทำให้อักเสบซ้ำซ้อนขึ้นกว่าเดิมครับ
ๆอืม อืม นะคะคือง่ายๆคืออะไรที่กินแล้วอ้วนอักเสบนะคะ
เออกินแล้วอ้วนอักเสบครับ
เนาะดังนั้นสรุปนิดนึงนะคะพวกในกลุ่มของการที่ว่าดีท็อกหรือว่ากำจัดสารพิษก็คือนี่เลยนะคะบรอกโคลีนะคะแต่คนที่เป็นเคมีบำบัดนะคะก็เว้นสักนิดนึงสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยทานนะคะหั่นก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นสกัดเย็นก็ได้นะคะกลุ่มเกรปฟรุตนะคะดีผักหลากสีนะคะหลายๆสีเนี่ยกินได้ดีหมดเลยกลุ่มเบอร์รี่นะคะผักแพรวขิงข่าตะไคร้นะคะอันนี้ก็คือเป็นสารที่ช่วยเพิ่มภูมิแล้วก็ขจัดสารพิษลดการอักเสบของปอดเป็นอาหารต้านฝุ่น PM 2.5 นะคะสำคัญก็คือต้องทานน้ำเยอะๆร่างกายเนี่ยต้องให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากนะคะป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะพี่นะ
อืมออกกำลังกายในร่มด้วยนะ
ออกกำลังกายในร่มไม่
ไม่ได้ออกกลางฝุ่นนะ
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกกลางฝุ่นนี่โอ้โหไปกันใหญ่เลยนะคะออกกำลังกายในร่มแต่อย่ามีข้ออ้างว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะอยู่ที่บ้านออกกำลังกายได้เสมอค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรานะคะเพราะว่าฝุ่น
ครับผม
PM 2.5 คงต้องอยู่กับเราอีกสักพักหนึ่งนะคะเราก็ต้องหาตัวช่วยที่จะป้องกันตัวเองจากไอ้เจ้าฝุ่นจิ๋วหรือว่าฝุ่นพิษนี้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
ใช่ ครับผมสวัสดีครับ